ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่จุ๋มนะคะ ยื่นหน้ามาเล็กน้อย จะมาดูจะเตรียมดินค่ะ อันนี้เอา เคลสีม่วงมาลงไว้สองอันแล้วนะคะ ที่ตรงนี้มันว่างอยู่นะคะ ปกติตรงเนี้ย มันจะแห้งมากเลยเพราะมันมีต้นไม้โตอยู่เนี่ย แต่ว่า พี่จะมาปลูก จะหมั่นเอาน้ำมาลดค่ะ จะมาปลูกเนี่ยขุดไปเนี่ยยังเห็นรากของต้นสนนี่เลยค่ะ นะคะ จะหมั่นเอาไฮยาซินมาปลูก เพราะว่ามันจะหอมเลยนะคะ ไฮยาซินเนี่ยมันจะหอม ว่าจะปลูกตั้งแต่ autumn ที่แล้ว ตุลาพฤศจิกาเลยนะ่ะ มันเรายุ่งยุ่งค่ะ พี่ก็ลืม เพราะว่ามีเรื่องแฟนเข้ามามันก็เลย ไม่ได้มีโอกาส ได้
Found my remote yet that turned up that you bought a new one?
ไม่มีโอกาสได้ ปลูกดอกไม้
That's down
ก็ที่แรกก็ว่าจะปลูกดอกไม้ล่ะ ปรากฏว่า
Got the
เดฟมาเสียชีวิตก็เลย ยุ่งกับเรื่องงานนะคะ
Disappeared.
งานต้องจัดการเขาก่อน นะคะ ตอนนี้ก็ มีเวลาละ
One man made me tortini.
ก็จะมาปลูก ที่เหลือแล้วค่ะ เนี่ยมีดอก ดอกอันนี้สวยมากเลยค่ะทิวลิป เห็นไหมฮะ สีแดงออกส้ม เดี๋ยวก็ดูแล้วกัน
Dave, we were just singing to Elton John, weren't we?
เนี่ยค่ะ มีตั้งหลายอัน มันก็ออกมาหน่อยๆแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาอยากจะออกมาดูโลก ไม่เป็นไร แล้วก็ปลูกกันแถวเนี้ย ปลูกกันแบบ ง่ายๆเนาะ ก็ ประมาณ10 เซน10 เซน นะคะ10 เซน10 เซน ดินมันยังเปียกอยู่นะฮะ เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำเลย ดินยังเปียกอยู่ฮะ
I only those sweet chili chicken. Give her the sweet chili chicken ones that are open.
ดินมันก็ยังขุดง่ายนะคะ ขุดง่าย เพราะตรงเนี้ยมันจะสวยมาก
So did that kick in? Don't you feel it?
เพราะว่ามันโล่งๆอะค่ะ โล่งๆ ไม่มีอะไรมาบัง
You all calm now, your mum's here.
มันก็จะเกิดขึ้น
Done one nutty, you lot have.
แล้วแต่นะคะ เราก็จะปลูกปนๆกันนะฮะ มันก็จะมีสีชมพูเห็นไหมฮะ สีนี้สวยมากพี่จุ๋มชอบมากฟิเล่ฟิเล่ แล้วก็สีแดงสีเหลือง นะคะก็ออก พอถึงหน้า ถึงเวลาเขาโตออกมามันจะสวยมากเลย นะคะ อู้ มีชื่อด้วย ที่เขียนเอาไว้แต่อันนี้บางอันมันก็ไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็เสียไปสองอัน ไม่เป็นไรค่ะ อันไหนปลูกได้เราก็ปลูกนะคะ ถ้ามันตายก็ ตาย นี่เหลือประมาณ ไม่ กี่หัว
I've been 4:30 today.
แต่ก็ปลูกค่ะ เพราะเราเขาขึ้นแล้วนะ เราก็จะปล่อยไว้ในดินเลยค่ะ นะคะ เราก็จะปล่อยไว้ในดิน เขาก็จะน่ารัก นะคะ ไอ้ที่เสียก็เสียไป นะคะไอ้ที่ไม่เสียนี่ ตอนนี้นะคะอันนี้สีชมพูเนี่ยหมายอยากจะออกมาดู ความเห็นไหมนะงอกแล้วค่ะ ถ้าไม่ปลูกก็เสียค่ะ หมายถึงว่าเสียหัวทิวลิปไปเฉยๆนะคะ พวกนี้ก็
It's all right we spoke to you on the phone this morning.
จะเป็น ออกดอกสีชมพูนะคะ
It's been like that since.
ท นแห้งแล้งดี
I know, I've already said he was in the wrong.
นะคะ เนี่ยค่ะถ้าเราไม่ปลูกนะ มันก็จะงอก เมื่อไม่มีอาหารมันก็จะตาย นะคะ นี่ก็มีแต่ วัชพืช เดี๋ยวต้องจัดการกับ
Well, it's sensitive, I was like,
อันนี้เขาเรียกทิวลิป แพรอทนะคะ
I know he deserved
แล้วก็เสียบป้ายไว้ คือสีชมพูเนี่ยค่ะ
I know, I disagree with you.
โอเค
It's like that after about 5 minutes of being there.
นี่ เราจะเอาอันนี้ทิ้งค่ะเราไม่ปลูก ผักขะเน็ตเนี่ยมันเป็นวัชพืช
I only going to work walk.
ไม่ปลูกมันก็โตเองอะ
Why does the fresh air make it work? I said, why does the fresh air make it work?
ไม่ปลูกมันก็โตเองเอาขะเน็ต เนี่ยค่ะแล้วก็เอา ปุ๋ยมาใส่มั่ง ให้ พวกนี้มันโต ก็ปุ๋ยไปเติม ปุ๋ย ที่เหลือนะคะปุ๋ยขี้ไก่ ที่เหลือก็เอาไปใส่ ไว้กับ เขาเรียกอะไรดอก เขาเรียกคัมพาเนล่าค่ะสีม่วง แล้วก็มันคงจะโตขึ้น เห็นไผ่ไหมฮะเนี่ย ไผ่สีเหลืองทองอะมะ มี1 2 3 4 5 6 7 8เลข8ดีค่ะ เพราะว่า เพิ่งโตใหม่อีก2อัน อีก2อันค่ะหน่อไม่โต หน่อไม่ค่อยอ้วนอ้วนอ่ะ อ้วนอ้วนแล้วก็กินได้นี่มันหน่อมันน้อย กินยังไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะคะถ้าชอบมาคลิกไลค์คลิกแชร์วันนี้เกิดอารมณ์อยากปลูกดอกไม้ค่ะ นะมูกไหลนิดหน่อยมันเย็นนะ โอเคนะคะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ ชอบออกมาอากาศสดชื่นแจ่มใสบ๊ายบายค่ะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะสวัสดีค่ะ